บอกว่า ไอ้ตาเปล่าเลยครับอาจารย์ ว่าแล้ว เขาถามว่า คันจะตัดต้นไม้ตัวนี้ เจ้าต้องปลูกต้นไม้ตามแนวนี้เดี๋ยวก่อน
บ่ได้
ครับนี่คันเจ้าอยากสิตัดเด้เขาว่านั่นนะเจ้าปลูกให้เสร็จก่อนแล้วมันออกดอกออกผลแล้วเจ้าจังตัด โอ้โห อัศจรรย์
เจ้าฮู้ว่าข่อยย่างมามื้อแรก ขอบก่อนแรกปุ๊บนี่ข่อยย่างขึ้นไปหาต้นเดียวนี่ ข่อยฮู้เลยนะ ข่อยบอกเลยว่า นี่คือที่ต้นที่แบบศักดิ์สิทธิ์สุดเลยข่อยมาปุ๊บนี่ข่อยรู้สึกว่า มันใช่เข้าใจว่า มันใช่เข้าใจไหม ยิ่งมาเห็นตรงนี้สองอันนี่ข่อยถือว่ามันโล่งโตมากโล่งโตมาก
เพราะเรื่องนี้ผมเล่าก็ให้ทุกคนฟังตลอดเพราะพร้อมปลูกต้นไม้แล้วต้นนั้นแล้วปั๊บเนาะปลูกแล้วโยมขับรถออกโค้งนี่ครับ
อืม
หมาเขาแลนมากเขาหมาหายไปเกือบเดือน ผมเองมื้อนั้นมาน้ำกินน้ำกินน้ำ
จังว่ามาย่ำไหนก็มาเจ้าของมาตั้งหมู่บ้านนี่เจ้าของย่างหาต้นไม้ต้นนี้ก่อนมันฮู้แล้วพอมันฮู้แล้ว
เอาเบิ่งหมดครับ
ก็ได้
นี่ประมาณ
ข้างนึง
ได้ไหนคน ประมาณนี้เราสูง
ก็ได้ครับผมได้ครับผมได้ครับผมว่างมุมหนึ่ง ว่างมุมหนึ่งของในหลวงมุมหนึ่งนั่นคือเอาโต๊ะสามที่โต๊ะไว้
เมตร 50
ใช่ครับ
นะเอามามาค่อย
คือได้สูงตัวเดียวได้เลย
ความกว้างกับทางนี้บ่
ครับนี่แหละเดี๋ยวเราเขาจอเราที่ไหนเขาใหม่เลย
เออเนี่ยเขาตีเป็นไม้มันก็ได้เท่านั้นมีไม้แบบเป็นเขาเรียกว่าอะไรกระดานหนึ่งเลยกระดาน
เห็นไหมสี่เหลี่ยมนะ
เออท่านสี่เหลี่ยมแบบที่ ขาคือยังอยู่วัดอะไรไหม
ครับ
เออนั่นนั่นนั่นเราที่เลย ที่จะถ้าพอระบายก็ไม่ครับ
ถ้าถ้าบระบายมันจะอย่าง
บ่ต้องระบาย
ขอบนี่
ครับบ่ต้องระบายทั้งสองอันเพราะมันงานนี้มันงานอะไรบ่ต้อง
ถ้าระบาย
บ่ต้อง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 ครับ บ่ต้องบ่ต้องบ่ต้อง
แต่แอบเมื่อนี่
ครับผม
ไปนอนคุณได้
ครับผม